สวัสดีครับ Petanque Sports วันนี้มา ดู กีฬาคัดทีมชาติ คู่นี้เหลิมพัทลุง กับทรี สุโขทัย นี่ครับเพิ่งเปิดมาดูนะครับก็คะแนนตอนนี้อยู่ที่สาม คะแนนต่อสอง ที่สุโขทัยนำ มาดูเหลิมพัทลุงตีลูกนี้นะครับ โดนเขี่ยเขี่ย นี้แสดงว่าต้อง ที่สุโขทัยนะครับได้สองแต้ม นำเป็นห้าต่อสอง วันนี้นะครับมาชมการแข่งขัน ในรอบ กลุ่ม A กับกลุ่ม B นะครับผู้ชนะก็ยังอยู่ที่กลุ่ม A ผู้แพ้จะลงไปอยู่กลุ่ม B ในคู่นี้น้องทีกับ เหลิมพัทลุงนั้นยังทั้งคู่ยังอยู่ในกลุ่ม A อยู่นะครับ สวัสดียืดสวัสดีครับ หมด เที่ยวนี้นะครับน้องทีสุโขทัยนะครับได้บวกเพิ่มอีกสามแต้มครับ คะแนนเป็นแปดต่อสอง เหลิมนะครับขึ้นหลุดมาข้างบนแล้วยังไม่เปลี่ยนนะครับ ระยะ เป้ากับเหล็กที่เปลี่ยนประมาณหนึ่งเมตรครับ อ่าลูกนี้เหลิมขึ้นได้สวยครับลูกอยู่กับเป้า สวยครับน้องทีตีถ่ายออกไว้นะได้สองแต้ม ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับนะครับมาชมมา มีความสุขในการชมร่วมกันนะครับ เหลิม พัทลุงเข้ามาเปลี่ยนลูกนี้ครับ น้องทีจะตีครับลูกสุดท้ายของน้องที ตีโดนได้สองตีตั้งได้สามนะครับ โอ้โหตี spin back ออกไปไกลนะครับได้แค่สองแต้มนะครับ คะแนน น้องทีบวกเพิ่มเป็นสิบต่อสองครับ ก็เข้ามาชมด้วยกันนะครับร่วมเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกๆท่านนะครับที่ทำการแข่งขันคัดเลือกตัวเพื่อเป็นตัวแทนทีมชาติไทยครับ โอ้โหสุดยอดครับ ตี ตั้ง สวนตั้งกลับคืนเลยครับ เหลิมก็ ตีนะครับ ถ่ายออกไปนะก็คือขยายโซนไปกว้างๆ
ใส่เสื้อตำรวจอ่ะสองคนอ่ะเชียร์ทีม ได้เดี๋ยวบอกพี่ตุ้ย เออ ออกตัวเป็นเว้ย
โอ้โหตั้งนะครับ น้องทีได้บวกอีกสองแต้มนะครับ คะแนนตัวนี้เป็นสิบสองต่อ สองแล้วนะครับ น้องทีขึ้นระยะมาประมาณเกือบสิบเมตรครับลูกนี้ไกลหน่อย สวยครับวางไว้หน้าเป้าห้าสิบเซน เหล็กแรกนะครับ น้องเหลิมผิดนะครับเหล็กสองก็ตีพอเขี่ยๆครับ เหล็กที่สาม ยกขึ้นมา เปลี่ยนครับ ดูน้องทีตีนะครับตีถูก เกมครับ เป็นกำลังใจให้นักกีฬาทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับพี่เหลิมครับ โอ้โห โอ้โหสมราคาครับ เกมครับน้องทีชนะด้วยคะแนนสิบสามต่อสองครับ น้องทีก็ยังยืนอยู่ในกลุ่ม A ต่อไปนะครับ ส่วนผู้หมวดเหลิมก็ ไป ฟันฝ่าในกลุ่ม B ต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคู่ต่อไปครับ